สวัสดีครับ ที่อยู่กับเกม Mobile Legends นี่ก็มีโหมดใหม่มาแล้ว โหมดบาร์โหมดเป็นโหมดเดียว นี่ก็เราจะมาบอกวิธีการหาเพชรง่ายๆนะครับ อย่างแรกนะครับ มันไม่ง่ายหรอก มันมีแค่วิธีเดียว เออคุณต้องเข้าคุณต้องวันแรกมันยังไม่ขึ้น มันจะให้เราอะล็อกอินกับ Facebook นะครับ เราก็จะล็อกอิน ล็อกอินปุ๊บเราก็จะได้ร้อยเพชรมา อีกวิธีหนึ่งคือซื้อครับเราต้องซื้อเพชรอย่างเดียว เกมนี้หาเพชรยากครับ นี่ผมก็จะเก็บไว้รอตัวใหม่นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ